วันนี้สตู My Mate Nate จะมาพูดภาษาบ้านเกิดกันหนึ่งวัน
应有应有有有有。
เป็นคลิปที่หลายคนขอนะคะ และแน่นอนเอวาจัดให้ตามคำขอ
Can anybody in here speak a different language other than Thai?
มาดูกันค่ะว่าในสตู My Mate Nate และ Sunflowava แต่ละคนมาจากที่ไหนกันบ้าง แล้วทุกคนจะพูดภาษาอะไรกันบ้าง โดยที่จะมีการแข่งขันเพื่อชิงว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของแต่ละภาคของตัวเอง จะสนุกมันและป่วนแค่ไหน
It's delicious.
บอกเลยคนหนึ่งพูดอังกฤษคนหนึ่งพูดเขมร
Fried.
คนหนึ่งพูดญี่ปุ่น มันจะเละเทะแค่ไหน พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ก่อนดูคลิปอย่าลืมให้กำลังใจเอวาด้วยการกด subscribe เฮ้ กด subscribe เฮ้ กด subscribe เฮ้ ถูกแล้ว และกดติดตามเอวาได้ในทุกช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ I love you big much วันนี้เราจะมาพูดภาษาบ้านเกิดของตัวเองหนึ่งวันนะคะทุกคน
I don't understand.
หนูพูดไทยหรือพูดอังกฤษเพราะอะไรเป็นคนอเมริกา
Yeah, buddy.
แล้วมาดูกันนะคะว่าจะคุยกันรู้เรื่องไหม แต่ก่อนอื่นเราต้องขึ้นไปดูก่อนว่าในบริษัท My Mate Nate มีใครพูดภาษาอะไรได้บ้าง
ไม่ใช่แค่บริษัท My Minute แต่บริษัท Sunflower Ava Idol Game บริษัท
Sunflow Ava Idol League
My Snack เออ
เนวาด้วย
ห้าบริษัทมีใครพูดภาษาอะไรได้บ้าง
เราจะไปดูกันนะคะว่ามีใครพูดภาษาอะไรได้บ้างเพราะอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้ววันนี้นะคะมีกิจกรรมแน่นมากๆนะคะ ให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกด้วยกันค่ะ
ไป
พร้อมไหมเดี๋ยวนี้
Let's go.
ก็ตอนนี้นะคะมาแล้วนะคะกับภารกิจแรกนะคะก็คือ Miss Grand จังหวัดตัวเอง เราจะต้องแนะนำอาหารบ้านเกิดที่ทุกคนชอบนะคะ ซึ่งทุกคนได้เตรียมแล้วอาหารบ้านเกิดของตัวเอง พูดภาษาบ้านเกิดของตัวเอง จะต้องทำให้ได้เต็มที่ใครที่ present ดี จะได้จะได้คะแนนทาง presentation การพูดนะคะ แล้วก็จะมีคนคอยถามคำถามต่างๆด้วยซึ่งคุณก็จะต้องผ่านไปให้ได้
ถ้าถ้าใครพูดภาษาอื่นไม่ใช่บ้านตัวเอง คนอื่นด่ายับเลย
ใช่
โอเคด่าเลยครับ
เพราะว่าถือว่า
ด่าเลยด่าเลย
เออ
ด่าเลย
Are you ready?
อันนี้ภาษาเอเลี่ยนงงมากแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ
This is a burger from America, K F C, where all the fat people live. It's delicious. Fried chicken and old lettuce.
This is fish and chips from the U K.
Mmm.
The thing is,
Uh. Uh.
I'm a vegetarian,
Yeah.
so I'm only having chips today.
Okay.
This is
Delicious.
this is also fat though.
โอ้กินให้ดูน่ากิน เออ ใครมีคำถามอะไรนี่คือนาทีทองนะคะ ที่จะตัดคะแนนคู่แข่งค่ะ
หนูเมื่อกี้เว่าอหย่างกัน มีซับไตเติลบ่จ๊ะ
Not our fault that you don't understand us, you know?
Yeah. Learn English.
ผมก่อนยากสุดเลยจริง
いちにさんスタート。はい。私はエワですと。
มันเดส
モンです。何ですか、モンです。豚とご飯と卵。
ご飯มันคือข้าวอะไรครับเนี่ย
豚。อุดอุด
อันนี้บุตะโอเคบุตะแล้วก็โกฮังอันนี้
เอ้ยโนไทโกจะไหน
อันนี้ทามาโกะ
ไทโก話しません
มึงเอานิ้ว
เตรียมเมนูนี้มา
Question ありますか？
อันนี้กี่เฮาเธอเอ้ยอันนี้กี่เฮาเธอเอ้ย
ですか？
อ่ะกี่เฮาเธอเอ้ย
เอา
เอาอีโอเอ็ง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 
あ
สี่
ありがとうございます。日本です。どこですか？何ですか？
じゃね
อาหารของเราก็คือปลาเผาเพราะว่าภาคกลางใกล้แม่น้ำปลาว่ายตลอดเนี่ยเห็นไหม
มันเป็นอาหารโปรดของเอิญด้วยแล้วก็เลยเลือกปลาเผากันนะคะกินกับน้ำจิ้มด้วยพี่แบงค์ต้องพี่แบงค์ต้องโชว์
ใช่
เตย
ไตรมอกไตรต้องพูดเขมรนะคะพูดภาษาอื่นอย่าลืม
ซีตองอ๋อ
โอ้โห
ดูความน่ากิน
อ่าบ็อกซ์ไตครับ
มอกไตรโออิชิ
อร่อยไหมจ๊ะ
มอกไตรมอกไตรอันนี้กี่เฮาท่ามอกไตรมอกไตร
มอกไตร
มอกไตร
มอกไตรมอกกีทายูอานุอันนี้อันนะมอก
อ๋ออ๋อรู้
อ่ามอกอ่ามอกไตรไตรอ่ามอกไตร
มอก
อ่า
เฮ้ยเข้าใจเฉยเลย
เนี่ยเกิดสมองออก
บอกว่ามีสมอง
มันเมียนเยอะ
ไอ้ยังไงโอ้เอ็ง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 ยี่โยนี่
มอกไตร
อิงโยยี่โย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 
มอกมอก
โย
อ่ามอกไตร
สวัสดีเจ้าข้าวไก่ซอยเอ้ยบ่ใจบ่ใจบ่ใจข้าวซอยไก่อ่านึกถึงเชียงใหม่จะต้องนึกถึงข้าวซอยไก่กินให้พอแล้ว
ใส่ใจหิวข้าวดูตรงหิวข้าว
อร่อยอร่อยเอาล้ำขนาด
ตายแล้ว
นี่ก็คือส้มต
ตำบักหุ่ง
ำลูกเครื่องลูกเครื่อง
อยู่คนละจังหวัด
แน่แล้ว
ตำบักหุ่ง
ตำบักฮุ้งนี่ใส่ปลาแดกหลายๆนี่ใส่ปลาแดกนี่ป้อนเลย
เอาก็เป็นกู
จบข้าวเหนียวข้าวเหนียวบะมี่มือนี่ร้านเพิ่นปิด
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะ
ว่าไม่ยังว่าไม่ยังหัวหัวเราตายแล้วหัวเราตายแล้ว อ่าเราเอาอะไรก่อนดี
อ๋อพัดใบเลี้ยงก่อนไหม
เอาพัดไปเลี้ยงอ่า
พัดใบเลี้ยงค่ะ มีพัดใบเลี้ยงแล้วก็มีมีไข่
เออเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเมนูต่อไปนะครับ เป็นเมนูแกงส้มนะครับ คือแกงส้มปลากระพง เราจะมาชิมให้ดูกันว่าร่อยไหม
ร่อยไหม
ร่อยจังฮู้ร่อยจังฮู้
จากการ present ไปทั้งหมดนะคะ ตอนนี้เราต้องการผู้ชนะ เพราะฉะนั้นเราต้องการให้แฟนคลับทุกคนโหวตให้พวกเรานะคะว่าชอบของจังหวัดไหนเมืองไหนมากที่สุดนะคะ ทุกคนอย่าลืมโหวตทีมที่คุณชอบมากที่สุดข้างล่างนี้นะคะ และเราจะไปสู่เกมที่สอง เกมที่สองนะคะ คือเกมต้องจำคำนั่นเองคือเหมือน memory game ที่ต้องจำก็คือสมมุติก้อยพูดภาษาของตัวเองบูพูดภาษาของตัวเอง เราจะต้องตอบไปเรื่อยๆ สมมุติก้อยพูดว่าสนุก เอวาพูดทาโนชิพี่เนทก็ต้องพูดสนุกทาโนชิแล้วก็ตอบวิธีเพื่อที่แฟร์เพราะตอนนี้เรานั่งมั่วๆเราจะโอนให้ออกกัน เพื่อดูว่าใครจะเป็นคนนั่งคนแรก
พร้อม
พร้อม
ใครออกเริ่มนะ
ใช่ของคนแรกไหมโอนอยออก
โอ้นี่น้อยโอ้น้อยออกเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบอ่าคนที่สอง
โอนอยออก
อ้าวหวาน
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวกรรมการจะพูดคำแรกให้พี่มุกและพี่มุกก็เป็นคนเริ่มสำเนียงของตัวเองโอเคหนังผีครับ
นั่งพี่
หนังผี horror
อะไรนะคะขอ again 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 again
หนังผี horror
horror โอเคหนังผี horror หนังผี
หนังผี horror หนังผีขโมย
หนังผี horror หนังผีขโมยยูเรเอกะ
หนังผี horror หนังผี ขโมยยูเลเอกะหนังผี
หนังผี horror หนังผี ขโมยยูเลกะหนังผีอะไรวะอะไรวะหนังผี
และคนสุดท้ายก็ต้องครบหมด
หนังผี horror หนังผีขโมยยูเลกะหนังผีหนังผี
รอบนี้ผ่านค่ะรอบต่อไปค่ะ
คำต่อไปสับปะรด
อย่านัด
อย่านัด pineapple
ยานัด pineapple บักนัด
อย่านัด pineapple บักนัด
พูดไม่ได้
<laughs>
โอ้ย
ใครรู้ว่าสับปะรดภาษาเขมรเรียกว่าอะไร คอมเมนต์บอกหน่อย
พี่เบียร์ตกรอบครับ
ยานัท pineapple บักนัด pineapple
อย่านัด pineapple บักนัด pineapple ลูสับปะรด
บักนู้นบักนัดว่ะ
ตกรอบแล้ว
โอเคครับ รอบสุดท้าย ฉันอยากกลับบ้าน
หนุ่ยอยากลบบาน
หนุ่ยอยากลบบาน I want to go home
หนุยอยากลบบาน I want to go home คอยอยากเมียบ้าน
หนุยอยากลบบาน I want to go home คอยอยากเมียบาน
แมน
ฟูจิเอะไคริไต
โอ้
รอบไปซะ
เออ
ถ้าคุณทำไม่ได้
จำไม่ได้
ไม่ได้
จำไม่ได้ เกมต่อไป Net versus Ava โดยที่อีก ห้า คนต้องอธิบายคำในภาษาของเขาเอง แล้วเรา Net กับ Ava ต้องเดาว่ามันคือคำอะไรบ้าง
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เอาไว้ใช่ตอนอากาศร้อนแทนแอร์
พัดลม
อ้าว
เอวาเอวาเอวา
เริ่ม
เดี๋ยว
ยัวโต เตาซอก
ภาษากายได้ครับ
เตารีด
ซอกซอก
สระผมแชมพู
เต้เต้เมี่ยน
อ๋อ
conditioner เครื่องเครื่องเป่าผมเครื่องเป่าผมเครื่องเป่าผม
ให้ไหม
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 ให้ครับถือว่าใกล้เคียง
มันคืออะไร
ไดร์เป่าผม
อ่าอ่าอ่า
โอเคถามต่อไปนะครับ
โอ้ยตายแล้ว อันอันอันเอาเวลาน้ำมันท่วมหลายๆแม่เขาไปตรงเมีย
กระสอบทราย
เอาเลยเอาออกเอาออกเอาออกท่อ
ปั๊มน้ำปั๊มน้ำ
พร้อมแล้วเริ่มครับ
เวลาเธอใช้แบบตัดอะไรสักอย่างอะยาวๆ
กรรไกร
ไม่ใช่
มีด
ไม่ใช่ อย่างเงี้ย
ขนาดพูดภาษาไทยยังไม่รู้เลยยังไงนะขอใหม่ที่ขอท่าที่เหมือนที่สุดหนึ่งสองสาม
ตัด
เตารีด
เลื่อย
เรื่อยถูกครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ
เจ้ามาเวลาเขาหิวอ่ะเขาจะต้องมีแบบมีเตาถ่านแล้วก็มีหยังเอาไว้ย่าย่าแปลงแปลงกับข้าวอ่ะ
หม้อหุงข้าว
มาใจ
หมูกระทะ
มาใจที่ที่เอาไว้จุดไฟที่เอาไว้แบบเป็นอุปกรณ์
เตาถ่านเตาถ่าน
เอวาถูก
แมน
เอวาพูดเหรอ
แก๊ส
เนี่ย
เฮ้ย
โอเคพร้อมเริ่มครับ
โอ้เอาไว้เอาไว้แลกกับคนรักแบบเอ่อสื่อสารเป็นเครื่อง
มือถือ
เออ
โทรศัพท์
เออใช่โทรศัพท์มือถือ
เอวาถูกครับ
พูดผิดเพราะว่ามันคำศัพท์ใหม่มันต้องโทรศัพท์คำศัพท์สมัยเก่า
มือถือคือ
โทรศัพท์มีสาย
โทรศัพท์เคลื่อนที่
โทรศัพท์มีสาย
โอ้ยอ่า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 ตามนั้น
แม่นแล้วโอ้ยงงไปหมดแล้วนี่
โอเค ตอนนี้คะแนนทั้งคู่เสมอกันครับ
มาเกมสุดท้ายเรามาลุย
เกมต่อไปนะคะก็คือเหมือนเกม Pictionary หรือวาดรูปตามที่บอกเราจะพูดเป็นภาษาประเทศตัวเองหรือภาษาถิ่นตัวเองนะคะแล้วจะต้องวาดให้ได้โดยที่วาดไม่ออกวาดไม่เป็นไม่เป็นไรใช้เซนส์คิดเอานะคะเผื่อคุณอาจจะถูกอาจจะดวงดีก็ได้ซึ่งเราจะสามารถใช้ภาษากายได้ด้วยนะคะในการทำท่า
มาเลยเริ่มกับญี่ปุ่น
อากาโอคิคุมะอากาโอคิคุมะ
อุ้ยรู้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 นี่รู้ ดูการ์ตูน
โอ้อากาที่มันปิ้งย่าง
อากาศปิ้งย่าง
อากาที่มันเป็นร้านร้าน
อากาศที่มัน
คุมะคาวาอิเด
คุมะคุมะมงคุมะมงลาลีคุมะ
อากาได้ยินคำว่าขี้หมา
คุมะคุมะคุมะ
มีหมาแน่
หมา
อากาอากามันมีไอ้ปิ้งย่างไง
คนแรกอธิบายด้วยค่ะว่าคือหมีอะไรสีอะไรตัวขนาดไหน
โอ้มันคือหมี
สีอะไรคะ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
หมีสีแดง
อุ้ย
เอออากาศไงเพราะอากาศมันคือไอ้ปิ้งย่างแล้วมันสีแดงไง
เออแล้วหมีตัวใหญ่หรือตัวเล็กคะ
หมีตัวเท่านี้
ตัวเท่านี้เลย
ตัวเท่านี้เลย
โอเคคนต่อไปค่ะก้อย
นี่ค่ะ
อะไรอ่ะ
ความเข้าใจของหนูคือเมื่อกี้คือพูดถึงสีสีแดงๆ เอ๊ะคูมาคูมาคูรักคูรักคูรัก
อ๋อ
คู่รักหัวใจสีแดงคือตรงนี้คือคู่รักนี่ไงพอดีเลยมัน
ไปได้ยังไงเนี่ยคู่รักจากคูมะเนี่ยคนต่อไปปอน
ผมได้ยินว่าคุมะขี้วัดเอ้ยขี้วัดอะไรสักอย่างขี้หมา
เฮ้ยแต่ว่าสวยนะไม่น่าเชื่อมันจะวาดหมาแบบเนี้ยมันดูดีอ่ะมันดูไม่ได้เหมือนหมาทั่วไปที่คนจะวาด
ของเนทได้ยินว่าอากาศได้ยินแค่นั้นแหละอากาศผมก็เลยคิดถึงปิ้งย่างประมาณนี้ครับ
ที่เราเคยไปกินด้วยกันนะร้านอากาศโอเคเอิญ
ของเอิญก็คือเป็นตุ๊กตาหมีลีลาคุมะนั่นเอง
เอ้ย
ใกล้เคียง
คิดว่าเป็นสีอะไร
พี่เดียวรู้ได้ไง
ก็มีคุมะคุมะเหมือนกัน
คิดว่าเป็นสีครีมแล้วกันเพราะลีลาคุมะมีสีน้ำตาลกับสีครีม
แล้วขนาดตัวใหญ่แค่ไหนเอิญว่าตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
น่าจะตัวแบบปานกลางอะไรอย่างงี้
โอเคของพี่กุ๊กค่ะ
เป็นหนู
หมีลีลาคุมะค่ะ
สีอะไรคะพี่กุ๊กตัวนี้
เอาเป็นสีเหลืองแล้วกัน
เออสีเหลืองตัวใหญ่ไหมคะหรือตัวเท่านี้เลย
เอาตัวเท่านี้เล็ก
ไอ้ว่าจะมาบอกคะแนนคนที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะคือพี่เพียว
ใช่เหรอ
ใช่เพราะว่าอากาศแปลว่าสีแดงโอเคแปลว่าตัวใหญ่ที่เอวาพูดคือหมีสีแดงตัวใหญ่นะคะ
เอ้าโทมโทม
โทมโทมกระท่อมไม่โทมแปลว่าใหญ่
ทมทม
กระท่อม
ทมทม
โทมโทม
ดะมนึบานเจริญ
ดักแมลง
เครื่องจักรแมลง
ดะมนึบานเจริญทมทม
เครื่องจักรแมลงในเมืองที่เจริญแล้ว
ทมทมดะมนึบานเจริญ
ใหญ่แล้วก็
สีสีกระหอม
ใหญ่แล้วก็รู้แล้ว
สีกระหอม
มันเป็นเหมือนบ้านกระท่อม
สีกระท่อมเมื่อกี้
สีกระหอม
เป็นเหมือนบ้านกระท่อมในป่าตอนกลางคืนเพราะว่าเขาพูดดึกด้วยได้ยิน
กระท่อมในป่าใหญ่ในเวลากลางคืน
โอ้ยเหมือนหนูเลยก็
เอาเลยบอล
ลอกกันนะลอกกันนะเราอ่ะอันนี้เป็นกระท่อมสี่หลังฮะ กับดวงจันทร์
ไม่รู้อะไรโทมๆแต่ว่า สีสีอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เดาว่าเป็นสีดำอะไรใหญ่ๆไม่รู้สีดำ
ของหนูนะคะ คือกระท่อมกลางป่าสีหลังในป่าก็ได้ยินนักมันนึกมันนึกก็เหมือนตอนกลางคืนดึกดักมันนึกบ้านเจริญบ้านคนรวยที่อยู่ในกระท่อมสีแบบเจริญแล้วอยู่ในป่าแล้วก็มีรูด้วยก็เลยมีมีรูด้วยก็เลยมีทางเดินด้วยเพื่อเข้าไปในบ้าน
ผมได้ยินคำว่าแค่บ้านเจริญผมก็เลยวาดบ้านสิบสามชั้นบ้านเจริญ บ้านนั่นกับบ้านเจริญที่สุดที่เคยเห็นในชีวิต
ของเอิญก็คิดว่าเป็นบ้านเหมือนกันเพราะเห็นว่าทอมสีสีกับห้อมอะไรสักอย่างก็เลยว่ามีสีสี่หลังเลยว่าบ้านสี่หลัง
คนสุดท้าย
ล่ม
เฮ้ย
เราไม่โฟกัสอะไรเราโฟกัสทมทม ล่ม
แล้วทำไมทมทมถึงเป็นล่มคะพี่ปุ๊ก
เอ่อไม่รู้ค่ะก็คือบึ้มบึ้มล่มทมทม
อ่าโอเค
ไม่เป็นไรเฉลยแล้วค่ะว่าใครใกล้เคียงที่สุด
คนที่ใกล้เคียงที่สุด
มันคืออะไร
เอาเอาเป็นคำนะ
อ่า
ทมทมคือใหญ่ๆอ่า
อ่าบ้านใหญ่
บ้านใหญ่
เด็กมนึบานเจริญ
เออ
ไอบานเจริญเนี่ยคือแปลว่าเด็กมนึคือขนคนใส่คนอะไรอย่างเงี้ย บานเจริญคือได้เยอะใส่คนได้เยอะสีใหญ่ๆสีกระหอมสีก็คือสีก้อยก้อยเข้าใจถูกสีก็คือสีกระหอมคือสีแดง ก็คือนี่รูปอันนี้
อ๋อ สีแดงเอารูปมาจากข้างหลังเลยหู
เออ
ไก่
อย่าช่วยอย่าช่วยอย่าช่วย
เอ๊ะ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 บวบบวบ บวบบวบพูดเหมือนเดิมด้วยเก่งวะ
บวบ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 
เริ่มกับฝั่งนู้นมุก
เริ่มจากหนูตาดา ชะนีค่ะว่าได้ยินเสียงอู้ก็คือร้องผัวผัวผัวนี่ถูก
ชะนี
อ่าปลาไหล เพราะมันไหลลื่นไงเพราะไอ้บอลชอบไหลลื่นอยู่แล้วแล้วก็บวบบวบบวบ
อะไรอ่ะ dolphin
ปลาโลมาคิดว่า ไม่เพราะว่าปลาโลมาพ่นน้ำไงบวบบวบคิดว่าเป็นปลาโลมา
โอเคส่วนของไอวานะคะคือแมวน้ำกำลังเล่น bubble เพราะเสียงบู๊บู๊บู๊มันเสียงมันอยู่ใต้น้ำมาเล่น bubble แล้วก็ระหว่างทางมีไก่ด้วยเจอไก่ที่จมน้ำตายอยู่นะคะแมวน้ำก็เลยไปช่วย
ของเนทมีสองอันดาวมั่วอันหนึ่งคือไก่แค่นั้นแหละแบบอุ๊บอุ๊บ อีกอันนึงไม่งั้นเป็นเป็นอันนี้เลยไหมหมาน้ำ
หมา
หมาน้ำที่มันจะอุ๊บอุ๊บอุ๊บ
ของเอิญก็คือแหวกแนวตรงที่ว่ามีสองคนนะคะมันจะจมน้ำมีคนนึงร้องแบบร้องแบบมัวมัวมัวแบบให้ช่วยเหลืออะไรแล้วข้างล่างก็คือเป็นเหมือนสัตว์ที่แบบไม่ได้ช่วยอะไรเลย
คนสุดท้ายค่ะ
อันนี้เป็นหนูนะคะ
ขอดูได้ไหมคะ
ไกลใกล้เคียงที่สุด
ไม่มีเลยครับแต่ทุกคนอาจจะใกล้เคียงกันเพราะว่าเป็นสัตว์เหมือนกันเป็นสัตว์เป็นสัตว์
แล้วสรุปคือตัวอะไรคะบอลสรุปหน่อย
ปลาหมึกครับปลาหมึกเพราะมันบัวบัวบัวอันนี้มันพ่นหมึกนะบัวบัวบัวแล้วก็อันนี้มันมีหัวมันมีหนวดพ่นหมึกได้นะบัวบัว
อ๋อเสียงบัวบัวคือเสียงพ่นหมึกใส่ใส่ศัตรู
มาอันสุดท้าย Swan pedal boat on the water number five
number five
หมายเลขห้า
มีเลขห้า
ห้ามโกงห้ามโกง
คือหนูไม่รู้อะไรเลยหนูได้ยินแค่หมไฟ แล้วก็รู้อะไรเพนบอลเพนบอลแล้วก็มีสวอน
เออ
หนูก็เลยคิดว่าหงส์เหรอไม่รู้หนูก็ว่าสามอย่าง
อันนี้คือ paddle ไม้พายอ่าแล้วก็ boat เรือไม้พายเรือแล้วก็ swan หงส์อยู่ในน้ำหงส์เลขห้าหงส์ประหยัดไฟหงส์มีเบอร์ห้า
ก้อย
เรามีเมื่อกี้ได้ยินบอลบอลเหมือนกัน ball ball เนี่ยอาจจะเป็นกลมๆห้า number five อยู่บนน้ำ water อะไรสักอย่างหนึ่งต้องเป็นน้ำนี่อันนี้คือหงส์เหมือนกันแต่ว่าหงส์บินแล้ว
อยู่ไกล
หงส์บินขึ้นไปแล้ว
เอวา
คือเรือถีบทุกคนเห็นไหมที่อยู่บนน้ำมันจะเป็นเรือถีบเป็ดที่เป็นหงส์ paddle boat ก็คือที่ถีบนะคะเป็นเรือถีบเป็ดเลขห้าแล้วก็มีคนรักกันเพราะส่วนมากคู่เราจะชอบไปอยู่ในน้ำแบบอยู่ตรงเรือนั้นแล้วก็ถีบด้วยกัน
มาบอล
ผมได้ยินแค่เรือครับกับเลขห้า
ไอ้ก็ไม่แย่นะเพราะดูมันมีอันนี้ด้วย
ก็เลยมีแค่เรือกับแค่เลขห้า
ของเอิญคือเอิญแบบว่าสมอนไม่เป็นก็เลยว่าเป็นแค่เรือแล้วก็คนแล้วก็พีโทแล้วก็เลขห้า
อันนี้ก็ไปเรือกับน้ำอย่างเดียวค่ะเป็นเรือหมายเลขห้าเหมือนกัน
โอ้นี่ยากโอเคก็คือมันคือมันคือเรือถีบที่เป็นหงส์ บนน้ำที่มีเลขห้าเอาเอาจากฝีมือในการวาดหรือว่าความเข้าใจ
เอาจากฝีมือในการวาดก็ได้
อันนี้ให้ให้สี่คนที่ชนะก็คือ มันตามความเข้าใจแค่เอวากับเอิญชนะตรงนั้นเพียวก็ว่าสวยสุดแต่ว่าบอลก็ใกล้เคียงนะแต่เพียวก็มีแยกทีละสวนเอวาว่าอะไรก็ไม่รู้ อะไรสี่คนชนะ
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนกับคลิปผู้ภาษาบ้านเกิดในหนึ่งวันในออฟฟิศ MyMateNate ถ้าชอบคลิปนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมกด
subscribe
กดติดตามผมเด้อ กดติดตามพ่อ มันบางกด อ่าบางกดบีรดอก
ช่วงเอวาแชร์ทัมปิ้งปิ้งปิ้ง อย่ามองว่าทุกปัญหาที่เข้ามาเป็นเรื่องทุกข์ให้มองว่าเป็นสิ่งธรรมดาที่เราต่างต้องพบเจอแล้วก็จะทำให้เราไม่ทุกข์ได้ I love you big much จุ๊บจุ๊บ.